นั่นหมายถึงการกีดกันเรื่องของชิป หรือเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งรอบนี้HUAWEIก็โดนสกัดอีกรอบหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามมีความพยายามของHUAWEIมีความพยายามของจีนที่จะผลิตชิปขึ้นมาเองฮะ เพื่อทำการผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆโดยเฉพาะ เอ ไอ นะครับที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือและใช้ในรถไฟฟ้านั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้ราคาทองคำก็เริ่มลงมาแล้วครับในขณะที่สงครามก็กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต้นปฏิบัติการของอิสราเอลก็ลุกไล่ชาวปาเลสไตน์นะครับขณะที่เล็งยึดครองพื้นที่ทางตอนเหนือนะครับของฉนวนกาซาอย่างถาวร ถึงแม้อิสราเอลจะไม่เคยประกาศเป็นนโยบายอย่างเป็นทางการของตนเองแต่พวกนักวิเคราะห์กำลังชี้ว่าข้อเสนอของอดีต นายพลกองทัพยิวกลุ่มหนึ่งนะครับที่ปิดล้อมตอนนี้ ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาอย่างเบ็ดเสร็จ เพื่อจะกวาดล้างนักรบฮามาสกำลังเป็นที่ ยอมรับของอิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆสมาชิกบางคนในรัฐบาลผสมชุดปัจจุบันของรัฐยิวอย่างเรียกร้องอย่างเปิดเผยให้อิสราเอลกลับมาตั้งถิ่นฐาน ในฉนวนกาซาอีกคำรบหนึ่งทั้งนี้กาซาเคยถูกอิสราเอลเข้าทำการยึดครองในวัน กาซาเคยถูกอิสราเอลยึดครองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังคงมีทหารประจำการอยู่ที่นั่นนะครับจนทำให้พลเมืองของยิวไปตั้งถิ่นฐานประจวบ จนถึงปัจจุบันปี สองพันห้า นั่นแหละ จึงเป็นที่มาของการถอนตัวออกมานะครับในขณะที่ราคาน้ำมันก็ลง หนึ่งดอลลาร์สหรัฐทองคำก็เริ่มทำการปรับลดหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบ ประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย ราคาน้ำมันขยับลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังพบคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นเกินคาดส่วน Wall Street นะฮะปิดบวกนักลงทุนมีความเชื่อมั่นน้อยลงในกรณีที่เฟดจะปรับอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งขณะที่ทองคำแกว่งตัวลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันมีหลักฐานนะฮะทหารของเกาหลีเหนืออยู่ในรัสเซียนะครับเป็นไปได้ช่วยทำสงครามกับทางฝั่งยูเครน สหรัฐอเมริกาเปิดเผยเป็นครั้งแรก พวกเขาพบหลักฐานชี้ชัดว่าเกาหลีเหนือส่งทหาร สามพัน นายไปยังรัสเซีย สำหรับความเป็นไปได้เข้าประจำการในยูเครนตามการเคลื่อนไหวที่อาจจะทำให้สงครามระหว่างมอสโกกับเคียฟนะฮะลุกลามบานปลายครั้งใหญ่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองก็ส่ง ทั้งกำลังทั้งอาวุธนะฮะให้การสนับสนุนในส่วนของยูเครนด้วย นะครับในขณะที่เชื้ออีโคไลก็ปรากฏว่าโยงแฮมเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์ลามทั่วสหรัฐอเมริกา คาดตามมาอีกหลายเคสหลังที่ล้มป่วยนะฮะถึงห้าสิบตายแล้วหนึ่งราย นะครับ แมคโดนัลล์ได้ดิ้นรนจำกัดความเสียหายจากการแพร่ระบาดของเชื้ออีโคไลนะครับที่เชื่อมโยงกับแฮมเบอร์เกอร์ Quarter Pounder ที่แพร่ลามไปทั่วสหรัฐอเมริกาฆ่าผู้บริโภคไปแล้วหนึ่งราย ล้มป่วยอีกเกือบห้าสิบคนขณะที่พวกเขาตัดสินใจถอนเมนูดังกล่าวนะครับออกจากสาขาต่างๆในหลายพื้นที่แล้วก็หลายรัฐนะครับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องเล่นกันเองฮะ ขณะทรัมป์ก็กล่าวหาอังกฤษแทรกแซง โจงครึ่มนะครับส่งทีมช่วยแฮร์ริสหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ทีมหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหา นะครับพรรคเลเบอร์ของนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์มอร์นะครับแห่งสหราชอาณาจักร ว่าแทรกแซงนะอย่างโจ่งแจ้งในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลังมีอาสาสมัครบางส่วนเดินทางไปหาเสียงให้กับ กัมลาแฮร์ริสนะครับในขณะที่ห้องพักพิสดารฮะปรากฏว่านักศึกษาจีนเจอเตียงแบบนอนวัดใจนะครับแค่ มองยังสั่นไหว ไปผวาไป คุณพ่อรายหนึ่งในจีนรู้สึกผิดหวังอย่างมากกับขั้นบุกเข้าไปพบคณะ กรรมการบริหารหอพักนักศึกษาหลังจากพบสภาพห้อง บนที่พักพิสดารนะครับเตียงนอนถูกยึดไว้กับผนังและสูงจากพื้นกว่าสองเมตร โดยไม่มีขาเตียงรองรับ น้ำหนักใดๆเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนห้องให้กับลูกชายของตนเองอย่างทันที นะครับในขณะที่ฤทธิ์ พายุไต้ฝุ่นจ่ามีนะครับ ทำฟิลิปปินส์น้ำท่วมหนักนะครับเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยของฟิลิปปินส์เร่งเดินทางเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตบีโก หลังฝนตกลงมาอย่างหนักอิทธิพลของพายุจ่ามีนะครับทำให้หมู่บ้านหลายแห่งจมอยู่ใต้บาดาล และมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก คน ขณะที่ชาวบ้านอีก หนึ่งแสนหกหมื่น คนต้องละทิ้งบ้านเรือนไปพักอาศัยอยู่ในที่พักพิงชั่วคราว ในขณะที่ไต้หวันก็หึมใส่จีน นะครับซ้อมรบ ปิดเกาะ จะเป็นชนวนเหตุแห่งสงคราม รัฐมนตรีกลาโหมของไต้หวันเตือนว่าการปิดล้อมของจีนจะเป็นเหตุแห่งสงครามและก่อผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อการค้าระหว่างประเทศหลังปักกิ่งจัดการซ้อมรบ รอบๆเขตปกครองตนเอง นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็ ทางเกาหลีใต้ก็ประกาศจะแบ่งแยกตนเองฮะแล้วก็ไปรับการสนับสนุนจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกา กระทรวงความมั่นคงแห่งจีนนะครับเปิดเผยว่าหน่วยข่าวกรองต่างชาตินะครับใช้ดาวเทียมจ้องล้วงข้อมูลลับในโครงการอวกาศ กระทรวงความมั่นคงของจีนเปิดเผยว่ามีหน่วยข่าวกรองต่างชาติหลายแห่ง พยายามขโมยข้อมูลลับจากโครงการด้านอวกาศของจีนท่ามกลางการแข่งขันด้านอวกาศที่รุนแรง <coughs> ท่ามกลางการแข่งขันด้านอวกาศที่รุนแรงและมีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งของสมรภูมิการต่อสู้ทางทหาร อีกไม่ช้านานนะครับ ยิ่งไปกว่านี้กระทรวงความมั่นคงของจีนยังอ้างว่าหน่วยข่าวกรองของต่างชาติพยายามใช้เทคโนโลยี จากดาวเทียมที่มีความแม่นยำสูงเพื่อจะทำการสอดแนมและขโมยข้อมูลลับ จากจีนนะทางอวกาศด้วยนะครับในขณะที่ แม่สหรัฐอเมริกาก็ฟ้องบริษัท เอ ไอ อ้างทำลูก เสพยาเสพติด บอทแชทจนฆ่าตัวตาย หญิงชาวอเมริกันในรัฐฟลอริดายื่นฟ้องเอาผิดกับบริษัทสตาร์ทอัพ นะครับโดยกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุให้ลูกชายของเธอฆ่าตัวตายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ คำฟ้องที่ยื่นต่อศาลกลางฟลอริดาในเมืองออร์แลนโดนะครับ เมแกนกาเซียอ้างว่าบอทแชท เอ ไอ มีเจตนาป้อนสภาพ เหมือนจริงนะครับฝักใฝ่เรื่องเพศเกินเหตุ และสร้างบรรยากาศเหมือนเรื่องน่ากลัวนะครับทำให้บุตรชายของเธอนั้น ซึ่งอ้างว่า บริษัทแห่งนี้ตั้งโปรแกรมให้บอทแชทนะฮะฆ่าตัวตายซึ่งก็มีเหตุการณ์แบบนี้กับ Facebook เหมือนกันนะที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในขณะที่ผู้ผลิต ไต้หวันนะ ที เอส เอ็ม ซี ยอมรับมีลูกค้าแอบนำชิปส่งให้กับ HUAWEI บริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company นะครับระงับการส่งสินค้าให้ลูกค้ารายหนึ่งในเดือนนี้หลังพบว่าเซมิคอนดักเตอร์ที่บริษัท ถูกส่งต่อให้ HUAWEI เข้าข่ายละเมิดคำสั่งการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ดี ที เอส เอ็ม ซี เพิ่งมาค้นพบเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคมว่าชิป ที่บริษัทผลิตส่งให้ลูกค้ารายหนึ่งถูกโยกเปลี่ยนมือจนไปตกอยู่ใน HUAWEI ในที่สุดตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ไต้หวัน บางรายนะครับบอกกับ เอ เอฟ พี เจ้าที่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะกล่าวว่า ที เอส เอ็ม ซี ได้เปิดให้กระบวนการควบคุมการส่งออกทันทีทำให้การจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าดังกล่าวถูกระงับและแจ้งไปยังรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและไต้หวันได้ทำการรับทราบปีที่แล้ว HUAWEI ได้เปิดตัวสตาร์ทอัพเรือธงนะครับ Mate สิบ Pro นะครับซึ่งเป็นชิปที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า Mate ปีที่แล้ว HUAWEI ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธง Mate หกสิบ Pro ซึ่งเป็นชิปที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเป็นไปไม่ได้นะครับและที่จีนจะสามารถ ทำขึ้นมาเองโดยปราศจากเทคโนโลยีของต่างชาติและเรื่องนี้จุดประเด็นถกเถียงในอเมริกันเรื่องของมาตรการต่างๆที่วอชิงตันใช้เพื่อสกัด ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีนนั้นได้ผลจริงหรือไม่ สงครามที่เกิดขึ้นในอิสราเอลตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงนะครับไปหนึ่งวันส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นตอนนี้ก็เริ่มดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง นะครับการดิ่งลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีความพยายาม ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา กลุ่มไฟ อี เอฟ นะครับที่จะทำการขู่เล่นงานอิหร่าน นะครับทำให้ตอนนี้มาตรการหยุดยิงชั่วคราวโดยขึงกันอยู่ฮะระหว่างสองชาตินะครับสงครามระหว่าง ยูเครนกับรัสเซียยังคงดำเนินไปต่อเนื่องฮะสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะเล่นงานเกาหลีใต้ขออภัยฮะ สหรัฐอเมริกาก็พยายามเล่นงานเกาหลีเหนือนะครับการเล่นงานเกาหลีเหนือเพราะมีการส่งทหาร ไปสนับสนุน รัสเซียเพื่อทำการสู้รบในยูเครนก่อนหน้านั้นทางเกาหลีใต้บอกว่ามีทหารไป หนึ่งพันห้าร้อย นายตอนนี้สหรัฐอเมริกายืนยันว่ามีทหารไปมากกว่า สามพัน นาย นะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับหรือองค์กรองค์การ สนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็มีการส่งกองกำลังทหารนะฮะ และก็อาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปทำการสนับสนุนในทางลับและทางตรง นะครับ กับทางอิสราเอลนะครับแล้วก็ยูเครนอย่างต่อเนื่อง นะครับอย่างไรก็ตามเกมนี้จับตามองให้ดีฮะเพราะว่าสงคราม หยุดเป็นการชั่วคราวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทองคำนั้นดิ่งลงมา เรื่องของสงครามทางการค้านะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญซึ่งปรากฏว่าบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ นะครับ Manufacturing Company เนี่ยนะฮะซึ่งมีการระงับ การส่งออกนะครับชิปให้กับทางฝั่งจีน ที่ผ่านมา HUAWEI ได้ผลิต Mate หกสิบ Pro ขึ้นมานะครับซึ่งมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าสหรัฐอเมริกา ทันสมัยกว่าทางฝั่งของเกาหลีใต้ นะครับซึ่งจีนสามารถผลิตได้เองนะครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็พยายามกีดกันทางการค้าฮะเพราะเกรงว่าการที่ HUAWEI การที่จีน มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่านะจะสามารถครองตลาดทางการค้าได้มากกว่าและจะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ย เสียเปรียบ นะครับการกีดกันทางการค้านั่นหมายถึงการกีดกันเรื่องของชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์นะครับซึ่งรอบนี้HUAWEIก็โดนสกัดอีกรอบหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามมีความพยายามของHUAWEIมีความพยายามของจีนที่จะผลิตชิปขึ้นมาเองฮะ เพื่อทำการผลิตเทคโนโลยีใหม่ๆโดยเฉพาะ เอ ไอ นะครับที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือและใช้ในรถไฟฟ้านั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป